น้องจ้ะ พริกก็เผาจ้ะ ทุกอย่างเราเผาหมดเลยจ้ะพี่น้อง เผาเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องมาทำแบบนี้นะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ อาหารนี่ เนี่ยพี่น้องจ้า อาหารแลงนี่ง่ายๆสองตายาย เอาง่ายๆจ้ะ เอาง่ายๆ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ ใส่ถ้วยแล้วจ้ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า นี่ล่ะจ้ะ ก็ตามด้วยผักลวกเนาะ ผักลวกหาง่ายๆ กินง่ายๆสองตายายเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ หอมแดงเผา หอมแดงกับเผา เผากระเทียมกับเผาจ้ะพี่น้อง ทุกอย่างเราต้องเผา แล้วก็ใส่ปรุงจานน่าทานบ่ เนี่ยจ้ะยายตึงบ่ทันได้ตักดอกกำลังตำแล้วจ้ะพี่น้อง ตำแล้วแล้วจะประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยเป็นตาแซ่บอหย่างนี้ สองตายายก็อันนี้ล่ะจ้ะแล้วแลงจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็มะเขือซุปมะเขือแล้วจ้ะพี่น้อง ผักลวก ยายตึงก็น่าทานบ่จ้ะพี่น้องน่าทานบ่โอ้ย ยายตึงขอตั้ง ตั้งบนครกเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้าปลาทูที่เฮาแกะแล้วก็เหลือแต่หัวง่ายหากินแบบพื้นบ้านเฮาจ้ะ ของหาง่ายปลูกง่ายจ้ะพี่น้อง ปลูกง่ายๆ แต่ว่าเห็นนางฟ้ายายตึงน่าทานบ่จ้ะพี่น้องน่าทานบ่โอ้ย ยายตึงขอตั้ง ตั้งบนครกเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้าปลาทูที่เฮาแกะแล้วก็เหลือแต่หัว แล้วก็ไอ้กระเทียม กระเทียมกับหอมแดงยายตึงก็จะเผาก่อนจ้ะพี่ เนี่ยพี่น้องจ้า อาหารแลงนี่ง่ายๆสองตายาย เอาง่ายๆจ้ะ เอาง่ายๆ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ บ่มีวิธีเนาะบ่มีผู้ใดจับให้เนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้องจ้า อาหารแลงนี่ง่ายๆสองตายาย เอาง่ายๆจ้ะ เอาง่ายๆ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ ของอาหารง่ายๆ หาแบบพื้นบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง แบบพื้นบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง น่าทานไหมคะจ้ะน่าทานบ่ เนี่ยจ้ะยายตึงบ่ทันได้ตักดอกกำลังตำแล้วจ้ะพี่น้อง ตำแล้วแล้วจะประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยเป็นตาแซ่บอหย่างซื้อมาจ้ะพี่น้อง ซื้อมาจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่รับชมมา นี่ล่ะจ้ะ อาหารแลงๆ อาหารง่ายรสตามใจชอบจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แล้วก็ตามด้วยลวกผักจ้ะพี่น้อง กับเห็ดนางรมนี่ล่ะจ้ะ ของอาหารง่ายๆหาแบบพื้นบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง แบบพื้นบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง น่าทานไหมคะ เนี่ยพี่น้องจ้าอาหารแลงนี่ง่ายๆสองตายายเอาง่ายๆจ้ะเอาง่ายๆประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้นะพี่น้อง อย่าตึงสิ ปิ้งปลาทูก่อนแล้วค่อยมาต้มใส่มะเขือจ้ะพี่น้อง โอ้ย น่ากินบ่พุทธจ้ะพี่น้องจ้า น่าอร่อยไหมคะ มาทานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะจ้ะนะคะพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้ะ น่าทานบ่พี่น้อง ต้องเอาให้หมดนะคะเพราะว่าของอร่อย น่าทานบ่จ้ะพี่น้องน่าทานบ่โอ้ยเนี่ย จะถึงขอตั้ง ตั้งบนครกเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้าปลาทูที่เฮาแกะแล้วก็เหลือแต่หัวน่าอร่อยไหมคะ มาทานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะจ้ะน่าอร่อยไหมคะ มาทานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะจ้ะ สองตายายก็อันนี้ล่ะจ้ะแล้วแลงจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็มะเขือซุปมะเขือแล้วจ้ะพี่น้อง ผักลวก ยายตึงกะ ของอาหารง่ายๆหาแบบพื้นบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง แบบพื้นบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง น่าทานไหมคะพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะพี่น้องจ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า นี่จ้ะ นี่แหละ สองตายายก็กินประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องวันนี้ก็ เพราะว่าปกติยายตึงจะเอาน้ำใส่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมา พี่น้องจ้าแล้วก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะคะพี่น้องพี่น้องจ้า พริกก็เผาจ้ะทุกอย่างเราเผาหมดเลยจ้ะพี่น้อง เผาเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องมาทำแบบนี้นะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะอาหารนี่ หอมแดงเผา หอมแดงก็เผาเผากระเทียมก็เผาจ้ะพี่น้อง ทุกอย่างเราต้องเผาแล้วก็ใส่ ปรุงรสตามใจชอบจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แล้วก็ตามด้วย ลวกผักจ้ะพี่น้องกับเห็ดนางรมนี่ล่ะจ้ะ รสตามใจชอบจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แล้วก็ตามด้วย ลวกผักจ้ะพี่น้องกับเห็ดนางรมนี่ล่ะจ้ะ นี่พี่น้องจ้ะ ยายตึงก็จะเอานี่เนาะ ที่แรกยายตึงว่าจะเอาน้ำใส่ สองตายายก็เอานี่ล่ะจ้ะแล้วแลงจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็มะเขือซุปมะเขือแล้วจ้ะพี่น้อง ผักลวก ยายตึงก็ ของอาหารง่ายๆหาแบบพื้นบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง แบบพื้นบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง น่าทานไหมคะพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะพี่น้องจ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า นี่จ้ะ นี่แหละ สองตายายก็กินประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง แล้วก็ไอ้กระเทียม กระเทียมกับหอมแดงยายตึงก็จะเผาก่อนจ้ะน่าทานบ่จ้ะพี่น้องน่าทานบ่โอ้ยเนี่ย ยายตึงขอตั้ง ตั้งบนครกเนาะพี่น้อง นี่แหละจ้าปลาทูที่เฮาแกะแล้วก็เหลือแต่หัวรสตามใจชอบจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แล้วก็ตามด้วย ลวกผักจ้ะพี่น้องกับเห็ดนางรมนี่แหละจ้ะ หาง่ายๆกินง่ายๆสองตายายเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะพี่น้องจ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า นี่จ้ะ นี่แหละ สองตายายก็กินประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องพี่น้องจ้ะ พริกก็เผาจ้ะทุกอย่างเราเผาหมดเลยจ้ะพี่น้อง เผาเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องมาทำแบบนี้นะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะอาหารนี่วันนี้ก็ มาว่าปกติจะเป็นน้ำใส่เนาะพี่น้องเนาะโอ้มา พี่น้องจ้าแล้วก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะคะพี่น้อง <laughs> ต้องเอาให้หมดนะคะพี่น้องของอร่อยเนี่ย โอ้ยมึงเนี่ย พี่น้องจ้า ยายตึงนี่พี่น้องจ้า ยายตึงก็จะเอานี่เนาะ ที่แรกยายตึงว่าจะเอาน้ำใส่ วันนี้ก็ มาว่าปกติยายตึงจะเอาน้ำใส่เนาะพี่น้องเนาะโอ้มา พี่น้องจ้าแล้วก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะคะพี่น้อง ต้องเอาให้หมดนะคะเพราะว่าของอร่อย รสตามใจชอบจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แล้วก็ตามด้วย ลวกผักจ้ะพี่น้องกับเห็ดนางรมนี่แหละจ้ะ ใส่ถ้วยแล้วจ้ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า นี่แหละจ้ะ ก็ตามด้วยผักลวกเนาะ ผักลวกจานน่าทานบ่ เนี่ยจ้ะยายตึงบ่ทันได้ตักดอกกำลังตำแล้วจ้ะพี่น้องตำแล้วแล้วจะประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยเป็นตาแซ่บอย่างนี้ ทุกอย่างเครื่องจ้ะ มะเขือเฮาก็อั่น ยายตึงสิเผาก่อนจ้ะเผาแล้วเฮาก็ไปต้ม มันจะเปื่อยง่ายจ้ะพี่น้องพี่น้องจ้ะ พริกก็เผาจ้ะทุกอย่างเราเผาหมดเลยจ้ะพี่น้อง เผาเสร็จเรียบร้อยเฮาก็ต้องมาทำแบบนี้นะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะอาหารง่ายหาง่ายๆกินง่ายๆสองตายายเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะนี่พี่น้อง ยายตึงสิ ปิ้งปลาทูก่อนแล้วค่อยมาต้มใส่มะเขือจ้ะพี่น้อง โอ้ย น่ากินบ่พุ้นน่ะจ้ะพี่น้องจ้า จานน่าทานบ่ เนี่ยจ้ะยายตึงบ่ทันได้ตักดอกกำลังตำแล้วจ้ะพี่น้องตำแล้วแล้วจะประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยเป็นตาแซ่บอย่างนี้น่าอร่อยไหมคะ มาทานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ พริกก็เผาจ้ะทุกอย่างเราเผาหมดเลยจ้ะพี่น้อง เผาเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องมาทำแบบนี้นะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะอาหารนี่แล้วก็ไอ้กระเทียม กระเทียมกับหอมแดงยายตึงก็จะเผาก่อนจ้ะ ต้องเอาให้หมดนะคะ เพราะว่าของอร่อย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะพี่น้องจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า นี่จ้ะ นี่แหละ สองตายายก็กินประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ของอาหารง่ายๆ หาแบบพื้นบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง แบบพื้นบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง น่าทานไหมคะ น่าทานบ่พี่น้อง ซุปมะเขือวันนี้ วันนี้ซุปมะเขือ ใส่ปลาทู ตำปลาทูก่อนพี่น้อง สองตายายก็อันนี้แหละจ้ะ แล้วแลงจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็มะเขือ ซุปมะเขือแล้วจ้ะพี่น้อง ผักลวก ยายตึงกะ ต้องเอาให้หมดนะคะ เพราะว่าของอร่อย น่าทานบ่พี่น้อง